สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการเพลินเพลงกับวิวทิวทัศน์ในนิวซีแลนด์ดิฉันสุธาทิพย์ชาติกุลและคุณเบิร์ตวันนี้เราพาทุกท่านมาเที่ยวที่ Browns Bay Beach นะคะทางเหนือของโอ๊กแลนด์ค่ะอยู่ที่ North Shore นะคะแล้วก็หลังจากที่ Browns Bay Beach แล้วเราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมคนไทยคนหนึ่งนะคะซึ่งมีไอเดียดีมากค่ะ ผลิตรองเท้าจากเมืองไทยจากหนังแท้นะคะทำกับมือค่ะไม่ได้ทำเครื่องนะคะทำจากมือแล้วก็ส่งมาขายที่นิวซีแลนด์ค่ะน่าทึ่งนะคะคนไทยเราเก่งไม่แพ้ต่างชาตินะคะคนไทยที่เมืองไทยนิยมของนอกแต่คนที่นิวซีแลนด์กลับนิยมรองเท้าจากเมืองไทยค่ะน่าตื่นเต้นนะคะเดี๋ยวไปชมกันแล้วหลังจากนั้นก็ดิฉันจะพาไป ชมก็ทั้งชมทั้งทานนะคะก็ไปที่ Willow Cafe ค่ะซึ่งเป็นร้านของคนไทยแต่ขายอาหารฝรั่งค่ะ นะคะ ดิฉันชื่นชม เด็กรุ่นใหม่3คนนี้มากค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปชมกันว่าเขาทำอะไรกันบ้างที่ร้านของเขานะคะ Hello everybody, I am here at Browns Bay Beach in North Shore, Auckland. Today I will take everybody around Browns Bay, but unfortunately when I arrive here, just like the sun just gone and then a little bit of rain, but I try to do my best to take whatever I can show everybody. And then after that, I will take everybody to shoe shop that import from Thailand. The owner is Thai people and the product from Thailand. After that, we will go to Willow Cafe, belong to Thai people as well, but they make European food for sale. So please follow me. ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันยืนอยู่ที่หน้าร้าน Penguino Ice Cream Cafe นะคะปกติถ้าเป็นช่วงที่ไม่มีโควิด -19 นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่อากาศดีแจ่มใส จะต้องเข้าคิวค่ะตรงนี้ร้านไอศครีมอันนี้จะเป็นร้านที่มีชื่อเสียงมากใครมาที่ Browns Bay ก็ต้องมาทานนะคะดิฉันจะทาน ดิฉันชอบไอศครีมอยู่รสหนึ่งก็คือ rum and raisin นะคะดิฉันจะเข้าไปซื้อไอศครีมค่ะไม่ทราบคุณเบิร์ตต้องการไอศครีมด้วยไหมคะแล้วคุณต้องการรสอะไรดีคะวานิลานะคะโอเคค่ะ Hi, can I please have vanilla ice cream?
Vanilla?
Yes, please, in the bowl, I think.
In a bowl, one scoop.
And please one scoop. Yep. And my one, I would like to have rum and raisin, please. Yep, thank you.
Also in a bowl?
Thank you. Yeah, please. Yeah. ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันก็ สั่งซื้อไอศครีม แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าปกตินี้คนจะเต็มร้านแล้วก็เข้าคิวกันค่ะ Thank you very much. How much altogether? $10. Okay. Thank you so much. Very kind of you that allow us to do that. Because some shop not allow us to do. They said they don't like. Yeah. I always love your ice cream every time I come here. And sometimes quite a long queue here. But I don't mind to wait because I love it.
Oh, that's good. I know, that's good.
<laughs> Yeah. Just make my day when I have ice cream here. It's not too sweet.
Yes, it makes you happy, hey?
Yes, make me happy. It's not too sweet. It's just the right taste.
Yeah, no,
Yeah.
Yeah.
Thank you so much. See you again. Bye. ตอนนี้ก็นั่งพักทานไอศครีมนะคะ จริงๆแล้วไม่ควรทานเลยค่ะ เพราะว่ามันก็แคลอรี่สูง แต่ว่ามาแล้วก็อดไม่ได้ค่ะ ที่นี่เพราะว่าอร่อยมาก มันไม่หวานเกินนะคะ ปกติถ้าเป็นวันที่ช่วงที่ไม่มีโควิด -19 แล้วก็เป็นวันที่อากาศดี บางครั้งก็จะมีกิจกรรมค่ะ หลายอย่างค่ะ บางครั้งก็จะมีดนตรีนะคะ ตรงนี้ แล้วก็บางครั้งก็จะมีการออกร้านขายของค่ะ ก็สนุกนะคะ ตั้งแต่โควิด -19 มาระบาดนี่ มันก็เหมือนกันทุกที่ในโลกนะคะ แม้กระทั่งนิวซีแลนด์ตรงนี้ซึ่งของเรานี่ถือว่าระบาดน้อยมาก แต่ก็คนก็กลัวกันค่ะ ก็จะเงียบเหงาอย่างที่เห็นนะคะ เจ้าของร้านน่ารักนะคะ เพราะว่าบางครั้งนี่คิวยาวก็มีน้ำไว้ให้สุนัขด้วยน่ารักมาก ท่านผู้ชมคะ อย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะว่าวันนี้พอเรามาถึงแล้วฝนมันตกนะคะ แล้วก็หมอกลง แต่ดิฉันก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเหมือนกับเป็นทะเลหมอกตรงบนทะเลนะคะ เป็นบรรยากาศอย่างนั้นไป ต้นไม้สวยค่ะ ตรงนี้ต้นไม้จะสวยนะคะ เบื้องหลังที่เห็นขาวนั่นถ้าสมมุติอากาศดีก็จะเห็นน้ำทะเลสีฟ้า แล้วก็จะมีภูเขาแรงคาโทโทที่นั่งก็สวยนะคะ ที่นั่งค่ะนี่ถ้าหน้าร้อนแถวนี้ก็ที่นั่งจะไม่ว่างเลยค่ะ ที่นั่งจะเต็มไปหมดนะคะ แล้วก็จะมีคนปูเสื่อเอานำอาหารมาปิกนิกกันนะคะ ตรงกลุ่มนี้ทั้งหมดที่ท่านผู้ชมเห็นต้นไม้สวยๆเนี่ยนะคะ คือต้นพูฮูตุคาวาซึ่งดิฉันเคยอธิบายไว้ในคลิปที่2ที่ตอนที่เราไปเที่ยววันทรีฮิลที่เป็นวันหยุดแล้วดิฉันไปวิ่งขึ้นภูเขานั่นนะคะคือต้นเดียวกันค่ะคุณดูสิคะว่ามันสวยขนาดไหนเวลาที่มันรวมกลุ่มกัน ตรงนี้ก็เป็นต้นพูฮูตุคาวาเหมือนเดิมนะคะ แต่ต้นนี้ special มากสวยมากค่ะกิ่งก้าน แล้วถ้าเรามองไปทางซ้ายนะคะ ปกติถ้าไม่มีโควิด -19 ระบาดนะคะ คนจะเต็มไปหมดแล้วค่ะแถวนี้นะคะ รถก็จะจอดแน่นกว่านี้นะคะ แล้วตึกที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นที่พักอาศัยค่ะ ราคาอพาร์ตเมนต์แถวนี้ค่าเช่าแพงมากค่ะ เพราะมันใกล้ทะเลแล้วก็ใกล้กับ สาธารณูปโภคทั้งหลายแหล่ใกล้ธนาคารนะคะ แล้วก็ใกล้กับสตาร์บัคใกล้กับร้านอาหารคือสะดวกค่ะ ตรงนี้จะ area นี้จะค่าเช่าแพงค่ะ
Yeah, they're different places where the soldiers died. That's
Yeah, just like from the World War One, I think.
Vietnam. Yeah, Vietnam.
No?
Yeah, over there is East Timor.
Oh, okay.
They're all different places.
So different places, yeah.
Korea, Korea, Thailand.
I see.
They're all places that,
Okay. Oh, yeah, this one Vietnam. Yep.
yeah,
I see. And that one Malaya.
yeah.
Oh, okay. I just have seen right now. East Timor and Korea and Thailand. Oh, Thailand is here. Yeah, here, Thailand. Okay. I thought Anzac Day will be on 25th.
Yeah, I was.
Yeah.
Yeah, it wasn't Anzac Day, was it?
No, probably they prepare ahead, I think. You think?
Must do. I've never seen this happen.
Yeah. Hello, little one.
Oh, let me read it here.
Never seen it before.
Hello, little one.
Yes, it's Susie.
Is he or she?
Susie.
She. Oh, Susie.
She. Susie.
Your name is similar. My name is Sue.
Oh, Sue.
So you are Susie.
Oh, there she and you.
So we are friends.
Not sisters. Not
Pardon?
sisters, just friends.
Just friend. <laughs> So we are friend, okay?
Yeah.
Yeah. But your name is similar. My name
They're very similar, yeah.
<laughs> very similar. Yeah. So okay.
Susie. Susie.
I just thought,
It's pretty, isn't it?
yeah, very pretty.
It's lovely.
Yeah.
And nice to have one the unknown,
Yeah.
because there are people who would have died that no one
Oh yeah,
remember.
yeah. So
So that's nice.
we all remember them.
We remember them.
Yeah, we remember them.
Yeah, that's nice, isn't it?
Yeah. Because of them, that's why we have peaceful.
Exactly.
Exactly.
Yeah.
Yep. I just about
War is a horrible thing.
in tea.
War is a horrible thing.
<laughs> I'm very emotional.
Me too.
Have at the moment.
Peace.
Yep.
Yes.
Yep.
Yes.
Tell she smile.
Hello. Can you smile to my cameraman?
Susie. Susie. Smile, Susie.
Can you smile to Bird?
You knew Susie like I know Susie.
Oh,
Oh, oh, what a girl. <laughs>
<laughs> This is very common name, Sue.
Yeah.
Yeah, it's a nice name.
<laughs> Yeah, nice name.
I like it.
My name's Susie.
<laughs> Are you? Are you?
That's Dave.
Are you?
Dave.
so you living around here?
<laughs>
Yes, in Browns Bay.
Okay.
Yeah.
Nice to meet you.
Yeah.
Very, yeah,
Oh, you too,
Yes,
very, very nice of
love. You too.
lovely to meet you.
both of you that give me
Yeah, you too, love. You too.
Yeah,
information. Yep.
Yeah.
yeah, bye bye.
Oh, you going now?
Have a nice day.
Oh, okay.
Even not very nice day, but we say have a nice day anyway.
Bye-bye. <laughs> You too. You too, love.
Yeah, and you.
Yeah,
You too.
Yeah,
thank you so much.
Bye.
yeah, bye bye.
Bye.
Lovely to meet you.
ค่ะท่านผู้ชมคะตรงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะคะก็จะเป็นที่สำหรับไว้ให้เด็กเล่นนะคะ นี่ถ้าเป็นอย่างที่เล่าแต่ต้นว่าถ้าอากาศดีนะคะ จะมีเด็กเต็มไปหมดเลยค่ะ ผู้ใหญ่ก็จะ enjoy นั่งตากอากาศก็ทานอาหารกันเด็กๆก็จะมีที่เล่น ก็จะเป็นอะไรที่คนนิวซีแลนด์ก็จะนิยม อะไรที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ค่ะ คือไม่จำเป็นจะต้องไปเสียสตังค์มากเขาก็จะอยู่กับธรรมชาตินะคะ ท่านผู้ชมลองสังเกตบ้านตรงบนคลิปตรงนั้นนะฮะตรงบนเนินเขาตรงนั้นนะคะ หลังหนึ่งนะคะ อย่างน้อยที่สุดนะคะ ประมาณถ้าคิดเป็นเงินไทยตอนนี้อย่างน้อยที่สุดก็ต้องประมาณ 20-30 ล้านบาทไทยค่ะ ซึ่งถ้าบ้านแบบนั้นที่บ้านเราก็ไม่เกินประมาณ 5-6 ล้านนะคะ แต่ตรงนี้จะประมาณนั้นนะคะ 20-30 บางหลังอาจจะประมาณ 40 ล้านค่ะ บ้านที่นี่แพงมากค่ะ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตตอนนี้จะมี คนผู้ชายที่เดิน แล้วก็จะมีเครื่อง ที่สายไปสายมานะคะอันนั้นเขากำลังหาเหรียญค่ะ คือมันจะเป็นเครื่องจับวัตถุ
เหมือนที่ตรวจระเบิด
ค่ะ เหมือนกับที่คล้ายๆประมาณนั้นมั้งคะใช่ไหมคะคุณเบิร์ตค่ะ
ใช่ใช่เครื่องเดียวกัน
ใช่ครับ
แต่ที่นี่เขาให้ซื้อใช้ได้
ใช่ไหมครับ อ๋อเหรอคะ
แต่ถ้าเมืองไทยเขาจับ
อ๋อค่ะ แต่ที่นี่ใช้ได้เลยอันนี้อาจจะทั้งเหรียญทั้งเกิดเจอสร้อยทองแหวนเพชรอะไรก็ว่าไปนะ
ใช้ได้
ขอให้คุณเจอแหวนเพชรนะคะ วันนี้ อากาศไม่ดีแต่ขอให้คุณโชคดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินชมตามร้านนะคะ ก็จะบรรยากาศก็เงียบค่ะ ก็ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ ว่าถ้าเป็นช่วงก่อนโควิด ตรงนี้ก็คนจะเยอะเลยค่ะ ตรงนี้ก็มี Subway นะคะ Subway นี้ก็จะเป็น แซนด์วิชที่ค่อนข้างจะ healthy หน่อยนันนี้ร้านซึ่งปิดร้างไปแล้วต้องปิด เพราะว่าธุรกิจไปไม่ได้ ทางซ้าย จะเป็นร้านดอกไม้ นะคะ ก็มีร้านซูชิหลังจากนั้นนะคะ มีซูชิ แล้วก็มีร้านทำผม ก็จะเป็นร้านทั่วๆไปค่ะ อันนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้า ยี่ห้อนี้นี่สำหรับส่วนมากจะ เป็นผู้สูงอายุหน่อย ตรงนี้ก็จะมี hair salon นะคะ ค่ะ
นี่รีสอร์ท
มันก็เงียบ อันนี้เหรอคะ ทาริมคิงจิง Cuisine น่าจะเป็น ใช่ไม่ใช่ Chinese ไม่ใช่เหรอคะ
นั่นคือเหมือนอาราบิก
ใช่ใช่ใช่แต่ดูเหมือนจะว่าเงียบเหงาเนาะ ค่ะ เงียบค่ะ ทุกอย่างเงียบหมด ตรงนู้นเป็นร้านขายปลาค่ะคุณเบิร์ต นะร้านขายปลา Browns Bay Fishery ฮะ อันนี้ก็เป็น coffee shop ร้านนี้โชคดีหน่อยค่ะ อยู่ตรงหัวมุม แล้วก็เป็นร้านที่ค่อนข้างจะ popular ก็เลยมีคนเยอะหน่อยนะคะ ก็เป็นโชคดีของเขาไป ค่ะ รู้สึกวันนี้จะเป็นวัน Pension Day เนาะวันที่เขาจ่ายเงินเดือนผู้สูงอายุก็เลยมีผู้สูงอายุออกมาใช้เงินกันน่ารักจัง ค่ะตรงนี้ก็จะเป็น ดีว่าเนล นี่เป็นร้านทำเล็บ ส่วนมากร้านทำเล็บที่นิวซีแลนด์นี่จะเป็นคนเวียดนาม นะคะคุณเบิร์ตเป็นคนเวียดนามเขาเก่งนะคะเขาทำดีมาก
อันนั้นซูชิ
เป็นคนเวียดนาม ตรงนั้นก็เป็นร้านขายปลาแล้วอาจจะขาย fish and chip ด้วยแล้วก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ก็เป็น take away นั่งทานได้ที่ในร้านด้วย อันนี้นี่เป็นร้านที่จะทำเกี่ยวกับพวก artwork ทั้งหลายแหล่นะคะ Page Design and Print Services เป็นบาร์แบบเหมือนกับว่าเป็นอาหารเย็นแล้วก็จะมีเพลงฟังคนก็จะมาดื่มเบียร์อะไรกันอย่างนั้นนะคะ ค่ะ อันนี้ที่ทราบเพราะว่าสมัยก่อนเคยมาเลี้ยง staff กันที่นี่ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาถึงร้านเมชูช็อปนะคะที่ดิฉันบอกไว้ตอนเริ่มรายการว่าเป็นร้านรองเท้าซึ่งทำจากเมืองไทยไม่ได้ทำกับเครื่องนะคะทำมือแล้วก็เป็นหนังแท้นะคะตอนนี้เรามาถึงร้านแล้วค่ะ ค่ะเจ้าของร้านอ้าวเมย์สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเยี่ยมเมย์เพราะว่าพี่มาทำคลิปที่ Browns Bay ใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็เลย
เชิญเชิญ
บอกคุณเบิร์ตว่าเอ๊ะมันก็ไม่ไกลจากร้านเมย์เรามาเยี่ยมน้องเมย์กันดีกว่า
ค่ะ
ตอนนี้ เห็นเมย์พี่จำได้ว่าเวลาเมย์มีรองเท้าลดราคาเมย์จะคอยส่งข่าวให้พี่อยู่เรื่อยเลย วันนี้มีอะไรให้พี่ ดูบ้าง
มันทุกอย่างอะพี่แมวมันสวยหมด คนใส่สวยอะไรก็สวย
<laughs> อะไรก็สวยคนขายก็สวย
<laughs> คนใส่สวย คนซื้อก็ค้าสวย
ขอโทษนะคะคนซื้อไม่สวยค่ะ
คนสวย อืม
ตามวัยค่ะตามวัยนะคะสาวๆเนี่ยอาจจะสวยแต่ตอนนี้ไม่แล้วค่ะ
ตามวัยฮะ เอาอันนี้ตามวัยกัน
อันนี้นะคะ
อันนี้คือตามวัยตามวัยพี่แมว ไม่ใช่ไม่ใช่คือเป็นรองเท้าที่ใส่สบายมาก
เข้าใจ
เดี๋ยวเอาไซส์พี่แมวมาให้นะคะ
ตอนนี้นะคะ คือจะอธิบายท่านผู้ชมนะคะดิฉันนี่จะเป็นแฟนประจำที่ร้านนี้นะคะเนื่องจากว่าน้องเมย์จะดูแลดีมากค่ะก็คือว่า
น้องเมย์
ปกติเนี่ยเมย์เขาก็จะดูแลนะคะโดยการว่าจะส่งข่าวว่าช่วงนี้มีรองเท้า ลดราคาอะไรบ้างเพราะดิฉันจะเป็นคนประหยัดค่ะจะไม่ซื้อของตอนที่ราคาเต็มนะคะตอนนี้น้องเมย์เขาก็จะคอยส่งข่าวว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างแล้วก็เนื่องจากดิฉันเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องเท้าก็คือเท้าหน้าข้างหน้าน่าจะกว้างสักนิดนึงก็จะดูแลว่าแบบไหนจะใส่ดีค่ะนี่คือเสน่ห์ของร้านนี้นะคะดูแลลูกค้าดีมากค่ะ ตอนนี้อันนี้ที่จะให้พี่ลองใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่เป็นไรค่ะพี่ว่าโอเคนี่เหมาะเลย
นี่อย่างนี้ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้ต้องใส่สแตรปโอเค
อ่ะ
เหมาะมากเลยค่ะเนี่ยสบายมากเลยสำหรับผู้สูงอายุ
ไม่ใช่ คนไม่สูงก็ใส่ได
ก็ได้ใช่แต่อันนี้พี่หมายถึงว่าไงเหมาะกับพี่มากใส่สบายนะ
้ เยาวรุ่นเขาก็ใส่กันค่ะ
เนี่ยใส่สบายมากเลยค่ะ
มีอันเนี้ยค่ะคู่เดียวที่ไม่ใช่หนังเราก็ทำมาแบบเล่นๆกรุบกริบแบบรองเท้าใส่ขำๆไปช้อปปิ้ง
เอาเหรอฮะ อ๋ออ๋อนี่ใส่ขำเหรอฮะเนี่ย
อันนี้ขำมาก
ขำ
สุดๆ แต่ว่าถ้าเป็นหนัง
<laughs> สรุปอันนี้หนังป่ะคะเนี่ยอันนี้
อันนี้ไม่ใช่หนังค่ะแต่ว่าหนังก็จะเป็นแบบปกติจะทำหนังนะคะแต่ว่าเฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียว
อ้าว อ๋อค่ะ อ๋อค่ะโอเค
เพราะว่าน้องคนที่ทำรองเท้าเขาบอกพี่เมย์พี่เมย์มาลองหน่อยไหมเพราะว่ามันใส่สบาย
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
ตอนแรกเมย์ก็แบบเฮ้ยมันจะแบบโอเคหรือเปล่าแต่ว่าพอมาลองดู feedback มันกลายเป็นว่าโอเคราคาจับต้องได้ราคาไม่ได้สูง
ดี ใช่อันนี้ พี่ก็รู้สึกว่าสบายค่ะสบายเท้ามากเลย
ราคาไม่ได้สูงแล้วก็ใส่เดินได้
โอเค รู้
ขำๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เดี๋ยวรู้สึกจะมีคู่นี้เนาะที่พี่ซื้อไป
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้พี่จะโชว์คุณเบิร์ตนะคุณเบิร์ตที่นี่เขามีรองเท้าผู้ชายด้วยนะคู่นี้เนี่ยพี่ซื้อไปประมาณ3 ปีแล้วแต่สีดำพี่สิ มีค่ะมีทุกอย่างวันนี้พี่ซื้ออันนี้นะคะเนี่ยอันนี้เลยนะเมย์เนาะหนังเดียวกัน
ใช่
3 ปีแล้วค่ะยังไม่สึกหรอเลยนะคะทุกอย่างยังอย่างดีเลยวันนี้ไม่ได้ใส่มาแต่ราคาก็สมควรเหมือนกันแต่
ราคาหนังคือบอกแล้วว่า
ใช่ใช่ ใช่
รองเท้าหนังอะเวลาเราซื้อเราจะแบบว่า ซื้อแล้วใส่ได้นาน
ใช่ใช่ได้นานใช่ของพี่3 ปีแล้วคุณเบิร์ตยังไม่สึกเลยฮะแล้วใส่สบายมากแต่วันนี้บังเอิญพี่ไม่ได้ใส่มา สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่โอ๊กแลนด์นะคะถ้าท่านต้องการจะมาเยี่ยมชมร้านเมชูช็อปนะคะเดี๋ยวน้องเมย์จะเป็นคนบอกรายละเอียดนะคะว่าจะมาได้ยังไงนะคะ สำหรับคนไทยที่อยู่ในโอ๊กแลนด์ค่ะเผื่อท่านจะมาอุดหนุน ค่ะน้องเมย์คะช่วยเรียนท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ร้านเมย์นะคะอยู่ที่ชื่อว่าร้านเมย์ชูสอยู่ที่ number 6 404 Beach Road Marangi Bay แต่สำหรับท่านที่ไม่ได้อยู่ในโอ๊กแลนด์เราก็สามารถส่งให้ได้ทั่วนิวซีแลนด์นะคะเข้าเว็บไซต์ www.bemaeshoes.com นะคะหรือว่า ใครจะอยากจะเข้ามาเมาส์มอยอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาได้เพราะว่าแม่ค้าขายขำเข้ามาได้เลยค่ะ
ค่ะดิฉันต้องเรียนท่านผู้ชมนิดนึงนะคะว่า คลิปที่ดิฉันทำนี่จุดประสงค์ยังเป็นการท่องเที่ยวนะคะไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะขายของหรือว่าโฆษณาร้านอาหารหรือว่าร้านรองเท้าหรืออะไรทั้งนั้นนะคะแต่ เป็นธรรมดาค่ะอันนี้ดิฉันที่ได้ทำคลิปนี้ที่มาที่เยี่ยมชมกิจการของคนไทยคือจะให้เห็นว่าคนไทยที่มาอยู่ที่นิวซีแลนด์เนี่ยมาทำอะไรกันบ้างนะคะแต่มันก็เป็นธรรมเนียมธรรมดานะคะคนเราเป็นคนไทยด้วยกันนี่คนไทยจะมีน้ำใจก็ สนับสนุนกันเพราะฉะนั้นอันนี้คือการสนับสนุนสินค้าไทยที่มาเฟื่องฟูอยู่ที่นิวซีแลนด์ค่ะเมย์พี่มาตรงนี้แล้วพี่คิดถึงโต้งกับกิ๊บเราไปเยี่ยมโต้งกับกิ๊บกัน
เราต้องไปทานค่ะเพราะว่า
อาหารอร่อย
เป็นคาเฟ่ที่อร่อยแล้วก็ coffee เลิศ
ใช่ แล้วก็มันเป็นของคนไทยเราต้องคนไทยสนับสนุนคนไทยโอเคค่ะเดี๋ยวไปกันนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่วิลโลคาเฟ่นะคะ
สนับสนุนคนไทย ค่ะใส่ถุงค่ะใส่ถุงจ่ายตังค์เร็ว
<laughs> ค่ะเราดีสวัสดีจ้ากิ๊ฟสวัสดีจ้า
ดีค่ะ
วันนี้น้าแมว จะสั่ง เอาเป็น creamy mushroom นะคะ
ค่ะ
ค่ะ creamy mushroom คุณเบิร์ตบอกว่าคุณเบิร์ตไม่อยากทานอาหาร อยากจะได้เครื่องดื่มอะไรก็ได้กิ๊ฟมีเครื่องดื่มอะไรที่มีชื่อของที่นี่บ้างคะ
เอาสมูทตี้ไหมคะ Tropical Energizer หรือไม่ก็ Strawberry Kisses
อันไหนที่ popular อันนี้คือ popular ใช่ไหมคะ
Tropical Energizer
โอเคค่ะ อันนั้นเลย เมย์ค่ะ เมย์สั่งอะไรตามสบาย
Crispy egg อร่อยป่ะ
อร่อย กินได้อร่อยอันนี้คืออร่อยจริงๆอร่อย
<laughs> รู้รู้รู้
แต่มัน deep fry ไง
เอาค่ะ Crispy เนี่ย crispy egg plant
Yeah.
please thank you very much.
Yeah. Anything else คะ
Do you have iced coffee?
You do iced coffee? You want iced coffee?
Can we have iced coffee? Thank you.
น้ำไม่เอาเครื่องดื่มอะไรนะคะ
ค่ะน้ำแมวก็น้ำเปล่าเหมือนปกติค่ะแต่ของคุณเบิร์ตอย่างที่ว่าคุณเบิร์ตไม่ทานอาหารค่ะค่ะคุณเบิร์ตไม่ทานอาหาร
น้ำเปล่าโอเคนะคะ สมูทตี้ โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะกิฟขายดีไหมกิฟช่วงนี้
วันนี้ดีค่ะ
อ๋อขอบดีใจด้วยเนาะดีใจด้วย
ดีทุกวัน
ขอบคุณค่ะ
บอกเขาไปดีทุกวัน
ดีทุกวันใช่ร้านยุ่งร้านยุ่ง
ดีทุกวัน ดีเป็นบางวันดีทุกวัน
เมย์เล่าพี่ว่ามีเด็กนิวซีแลนด์เขาแข่งเรือใบกันใช่ไหมคะ
ใช่จะบอกว่า นะคะท่านผู้ชมด้วยเลยละกันกิจกรรมของเด็กนิวซีแลนด์เนี่ย
ค่ะ
ก็ถ้าเด็กฝรั่งจริงๆเนี่ยเขาจะไปแบบทางสายกีฬาไม่ก็สายเต้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราอยู่เมืองใกล้ทะเลก็จะมีแบบว่า
ค่ะ
sailing surfing อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ใช่ เอกลักษณ์ของร้านนี้จะใช้ดอกไม้สดผลไม้สดแต่งจานนะคุณเบิร์ตไม่ยอมสั่งพี่เลยสั่งให้
มันเป็นซอสแบบ ไทยฟิวชั่น
เป็นอะไรคะอันนี้คล้ายๆกับ
คือมันคือ eggplant coated with tamarind sauce
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็คือไอ อะไรนะมะเขือยาวนะคะใช้มะเขือยาวฮะมะเขือม่วงฮะแล้วก็มาทอดใช่ไหมคะ
มะเขือม่วง เออ
แล้วก็เป็นคล้ายๆอันนี้เป็นฟิวชั่นก็คือคล้ายๆว่าเป็นผสมไทยผสมฝรั่งอะฮะมาดัดแปลงเป็น ใช่แล้วเป็นมะเขือยาวมะเขือม่วงนะคะมาทอด
เป็น vegetarian ค่ะ
ใช่ อันนี้ไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะ แล้วก็เป็นน้ำเป็นซอส อะไรนะซอสมะซอสน้ำมะขาม
ใช่
ดัดแปลง
แล้วก็ sesame seed sauce กับ sesame seed
น่า ทานมาก แล้วก็ใส่ ผักชีใส่อะไรนิดหน่อยก็คือฟิวชั่นนะเนาะ
อ่ะอธิบายของยู
แบบสองอย่าง อันนี้เป็นอะไรเนี่ย mushroom
creamy mushroom นะคะ
creamy mushroom แล้วก็จะมีอันนี้มันจะเป็น mushroom แบบเขาเรียกอะไรเนี่ยอันเนี้ย
portable mushroom
แล้วก็มี
ciabatta
เออก็จะเป็นอันนี้รู้สึกจะเป็น
ขอบคุณค่ะ
French bread เนาะใช่ไหม
no ciabatta
French bâton อ๋อไม่ใช่อ๋อโอเค
ciabatta
อ่า อันนี้พี่จะไม่ค่อยชำนาญ
อ่ะกาแฟนะคะ กาแฟเย็น
ตกลงพี่สั่งนี่มาให้คุณเบิร์ตสงสารไม่ยอมทานแต่พี่ว่าคุณเบิร์ตทานหน่อยเนาะจะได้ไม่หิวนะคะ ค่ะท่านผู้ชมลองดูผลงานนะคะ ทุกอย่างเกลี้ยงค่ะ ส่วนมากที่ฉันมาก็จะทานอันนี้นะคะ creamy mushroom อร่อยมากค่ะ น้องเมย์เขาก็จะชอบอะไรที่เป็น vegetarian น้องกิฟช่วย
น้องกิฟต์
<laughs> ร้านกิฟก็ได้กิฟช่วยอธิบายหน่อยนะคะ ว่าร้านเนี่ยอยู่ที่ไหนค่ะ
ค่ะ
เผื่อท่านผู้ชม
ร้านอยู่เขตอัลบานีนะคะ on 42 Tower Drive Albany ค่ะ ก็เวลาขึ้นทางด่วนมาก็ get off Greyville Road ค่ะ อยู่ just drive off the traffic light ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เปิดยังไงคะเปิดกี่วันคะ
อ๋อ เปิดทุกวันค่ะ เปิด 7 วันค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิด 7 โมงเช้าถึงบ่าย 3 ส่วน
แล้วตอนนี้เรามีดินเนอร์แล้วยังคะน้องกิฟ
เราไม่ทำดินเนอร์ค่ะ เพราะว่าโควิดค่ะ
อ๋อ แต่ตอนก่อนโควิดมีดินเนอร์ด้วย
ไม่ค่ะ แค่ planning ที่จะทำแล้วเราก็เลยตัดสินใจไม่ทำค่ะ
อ๋อ แล้ว เราก็รับฟังก์ชันด้วยใช่ไหมคะเวลามีงานเลี้ยงค่ะ
รับฟังก์ชันใช่ค่ะ
ค่ะนะคะมีงานเลี้ยงมีอะไรติดต่อได้อาหารอร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะกิ๊ฟขอบคุณค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะน้าแม่
พี่แมวแล้วกะทิลูกสาวออฟเป็นไงบ้าง
อ๋อเมย์นี่ก็เป็นเพื่อนกับ
น้องเมย์
ลูกสาวสมัยที่ลูกสาวของดิฉันอยู่ที่นิวซีแลนด์นะคะแต่ตอนนี้ลูกสาวดิฉันก็อย่างที่ทราบตั้งแต่คลิปที่1นะคะที่ดิฉันพูดถึงหลานกะทิอะค่ะนั่นแหละนะคะตอนนี้ ก็คืออันนี้ก็เป็นเพื่อนกันกับลูกสาวนะคะอ๋อถ้าตอนนี้ที่เมย์ถามว่าหลานกะทิเป็นยังไง
อ๋อ กะทิเป็นยังไงแบบ
ตอนนี้ก็จะเล่านะคะเล่าท่านผู้ชมด้วยนะคะ
น่ารักอะไรอย่าง
หลังจากที่คลิปที่1ออกไปที่ดิฉันร้องเพลง Whatever will be will be ก็ได้ส่งไปที่เมืองไทยใช่ไหมคะก็คือว่า หลานนี่เรียนเต้นรำเนี่ยคือเขาชอบเรียนเขาจะชอบร้องเพลงแล้วก็ชอบเรียนเต้นนะคะเขาก็ไปบอกคุณครูที่สอนเต้นนะคะว่าอยากจะเอาเพลงของยายมาให้คุณครูช่วยสอนเต้นหน่อยว่า จะทำท่าทางยังไงดีเวลาที่เขาฟังเสียงของยายโอ้โหชื่นใจมากค่ะคุณครูก็น่ารักมากค่ะก็ได้อัดคลิปเนี้ยฝากกับญาติดิฉันส่งมาให้ดิฉันที่นิวซีแลนด์ดิฉันก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมไปชมพร้อมๆกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้น้องเมย์ดูด้วย
When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Que sera, sera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera, what will be, will be. When I grew up and fell in love, I asked my sweetheart what lies ahead. Will we have rainbows day after day? Here's what my Sweetheart say, Que sera, sera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. What will be, will be. Now I have children of my own. They ask their mother, what will I be? Will I be handsome? Will I be rich? I tell them tenderly. Que sera, sera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. What will be, will be. Que sera, sera.
ค่ะท่านผู้ชมคะก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้รับความเพลิดเพลินกับคลิปของเราครั้งนี้นะคะ แล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ I hope everybody enjoy our clip and thank you for watching. See you next time. Bye.
อันนี้ถ่ายแล้วใช่ไหม
มาแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
One, two.
ค่ะค่ะ
โอเค one, two, three.
ค่ะท่านผู้ชม
One, two, three. ยิ้ม